คนที่เกิดวันพุธมีพื้นฐานแห่งสติปัญญา และการปรับตัวที่โดดเด่น ทั้งในด้านวาทศิลป์ ไหวพริบและความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ได้รวดเร็ว พระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในตน ดังนั้น การดำเนินชีวิตของผู้มีปัญญาคือการใช้ความคิดอย่างรอบคอบ เข้าใจโลกและเข้าใจใจตน ปัญญากับความเข้าใจโลก พระพุทธเจ้าตรัสว่า โยปุยุนกโร ติสุขโสปสูสติ ผู้ใดกระทำบุญ ผู้นั้นย่อมเห็นสุข เมื่อเราเข้าใจในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ก็ไม่ติดยึด ไม่ทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง คนเกิดวันพุธผู้มีไหวพริบจึงควรใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาความจริง ตามหลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ววางใจให้อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ววางใจให้ถูกต้อง วาจาสุภาษิต พูดอย่างมีธรรม สุภาษิตาจยาวาจาเอ ตาขจุชนูติสุขติ วาจาอันสุภาพที่กล่าวแล้ว ย่อมนำไปสู่สุคติ คนเกิดวันพุธพูดเก่ง พูดไพเราะ จึงควรใช้มโนสุจริตวจีสุจริตกายสุจริต ให้ถูกธรรม กล่าววาจาที่ไม่เพียงจริงใจ แต่ยังสร้างกำลังใจให้ตนเองและผู้อื่น โดยเฉพาะสัมมาวาจาซึ่งเป็นหนึ่งในองค์แห่งมรรคแปดย่อมเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทางใจ การพัฒนาตนด้วยอิทธิบาทสี่ผู้เพียรด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาย่อมถึงความสำเร็จ ลักษณะของคนวันพุธเหมาะกับการเจริญอิทธิบาทสี่ดังนี้ ฉันทะความรักในสิ่งที่ทำใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ วิริยะภาคเพียรไม่ท้อถอยแม้ทางจะเปลี่ยน จิตตะจดจ่อฝึกสติต่อเนื่อง วิมังสา รู้จักพินิจพิจารณา ใช้ปัญญาในการเลือกทางเดิน ผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยอิทธิบาท ย่อมเข้าถึงความเจริญในทางโลกและทางธรรม ไม่ยึดติด ปล่อยวางและเติบโต คนเกิดวันพุธเปลี่ยนแปลงได้เก่ง ไม่ยึดติด แต่ต้องพึงระวังความเร่งรีบทางปัญญา ที่อาจกลายเป็นความประมาท จึงควรฝึกสติปัฏฐานสี่และพิจารณาใจเสมอ เพื่อไม่หลงไปกับคำพูด ภาพลวงหรือความสำเร็จชั่วคราว ความเงียบคือพลังของผู้รู้จริง คนวันพุธมักพูดเฉพาะสิ่งจำเป็น พลังอยู่ที่การฟังและเข้าใจ อย่ากลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะนั่นคือสนามของคนเก่ง วันพุธคือวันแห่งการปรับตัว เรียนรู้ไว ความรู้ไม่สิ้นสุดสำหรับคนที่ไม่หยุดถาม ตรงกับนิสัย ชอบเรียนรู้ ช่างสงสัยของคนวันพุธ คำพูดดี เปลี่ยนทั้งชีวิตของคนอื่นได้ คนพูดเก่งอย่างคุณ ควรใช้พลังนี้ในทางสร้างสรรค์ เมื่อใจสงบ ความคิดก็เฉียบคม คนวันพุธควรหาความเงียบเพื่อฟังตนเอง ทุกบทสนทนาคือโอกาสเรียนรู้ ความฉลาดทางสังคม ช่วยให้คุณได้ประโยชน์จากคนรอบข้าง สรุปธรรมะประจำใจคนเกิดวันพุธ ธรรมะไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือสิ่งที่อยู่ในทุกคำพูด การคิดและการกระทำของเรา คนเกิดวันพุธ มีธรรมะประจำใจที่ควรยึดไว้ดังนี้ คิดก่อนพูดใช้ถ้อยคำอย่างมีเมตตา ฟังด้วยใจเข้าใจผู้อื่นด้วยความกรุณา เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปัญญาไม่หยุดที่อายุ ปรับตัวให้เท่าทันธรรม โลกเปลี่ยนเราเปลี่ยนแต่ธรรมไม่เปลี่ยน พูดให้น้อยคิดให้ลึกทำให้จริง เดินทางสายกลางอย่างมั่นคง สุดท้ายนี้ ผู้มีปัญญาย่อมเห็นธรรมแม้ในเรื่องเล็กน้อย คนเกิดวันพุธจึงไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่ต้องเด่นที่สุด แต่อาจเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมมากที่สุด หากฝึกจิตฝึกคำพูด และใช้ปัญญาอย่างมีสติในทุกลมหายใจ